สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับ ปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีท่านท่านคณะรัฐมนตรีนะคะ คณะพรรคประชาธิปัตย์ท่านอภิสิทธิ์เวชชีวะสวัสดีนะคะขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ ติดตามให้กำลังใจท่านนะคะ ยินดีที่ได้เป็นสมาชิกพวกเราก็ทำดีที่สุดนะคะพรรคเราอนาคตข้างหน้าอาจชนะเลือกตั้งก็ได้นะคะยังไงฝากท่านเอ่อ ทำธุระส่วนตัวแล้วออกทีวีมาให้ดูด้วย แล้วก็อยากจะให้ท่านดูแลเรื่ององค์กรนะคะ ว่าสมาชิกเขามีค่าครองชีพไหมหรือว่าการทำงานของ ทีมงานของเรานะคะ แล้วก็เออขอขอบคุณนโยบายทุกๆทุกๆพรรคการเมืองแล้วก็ทุกๆโครงการนะคะ แอปเป๋าตังโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ตอนนี้รอเพิ่มวงเงินอยู่นะคะ เพราะประชาชนก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเอ่อขาดอะไรได้นะคะ ดูประกันสังคมด้วยนะคะ สำหรับดิฉันก็อยากจะไปทำงานที่ตัวกรุงเทพมหานครอยู่เหมือนกันนะคะยังไงขอ มีโอกาสนะคะ ได้เจอท่านพบเจอกันอีกนะคะ อยากเป็นนักสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน